สวัสดีครับแบงค์ร้อยลำเพลิน Official นะครับผม เลิกแล้วครับผมที่บ้านเป็ดนะครับ เตยล่าผ้ามวลคือเก่านะครับ
แต่วันนี้ที่กว้างซักผ้าได้สะดวกสบาย
หาแล้ว งานแข่งเรือบ้านน้องหอย
เด้อมื้อนี้เด้อหนู มื้อนี้จะซักสุดเด้อลูก
งานแข่งเรือ
มื้อนี้จะซักสุดล่ำเด้อ
บ้านน้องหอย
เอา เอาออกไปใส่ไว้ใส่ระบาดนี่
แยกใส่ถุงเลยแยกใส่กระสอบแป้งกระสอบไปเลยลูก
เอา นึกว่ายังไม่ตื่น
สาลีกระแสกระแส
ไป ช่วงตื่นไหม แป๊บแป๊บ ถ่ายแอปแอป แม่
ฮะ
งานแข่งเรือบ้านน้องหอย
ใช่ งานแข่งเรือบันนะ
ขอท่อนแรกหนึ่งท่อน
งานแข่งเรือบันนะ
ตั้งแต่แรกสิ
ไม่ได้เท่านี้
เอา
บ้านน้องอยู่อหย่างก่อน
เกษตรวิสัย
เกษตรวิสัย ไม่ไกลไม่ไกล เดี๋ยวให้ทองก่อน ทองมาเกินสองมือดอกภาษาเพียง
คนละเพลง อ่านมันบึงพระลาน
ขึ้นมาสองเพลงสุดท้ายวาดคิวชิค
งานแข่งเรือบ้านน้องหอย
ของหวานเลย ขึ้นไปเรียงหัวคิวเอา
เลิศอ่ะ
เลยก็
เลิศอ่ะวันนี้เป็นวันที่เต้ยลาเลิศมากอ่ะคิดจะให้ขึ้นก็ให้ขึ้นคิดจะให้ลงก็ให้ลง
ไม่พี่แบงค์
บอกให้แท็กตั้งแต่เพลงพี่ออมแอมแล้วไงก็ไม่เชื่อ
ไม่ ดับได้ไหม
ไม่ได้
ตำรวจสั่งปิด เสียงเลยค่ะมาเลยแล้วเนาะปิดเสียงเลยค่ะ
เออ ปิดเสียงแบบเชิดใส่ ก็แล้วแต่
ตำรวจบ้านเป็ดที่เลิศแท้
บอกว่าให้แท็กตั้งแต่ น้ำมันยังเลยไปได้แล้ว
บ้านเป็ดตี 4ถึงตี 4ห้ามเลย
แม่จะซักชุดเหรอ ว้าว
ซักชุดเป็ดเพราะว่า
แม่ใส่ก้มหนูก็ได้เด้
วันนี้มันน้ำตรี
อ๋อ
แม่ใส่ก้มหนูก็ได้
ดูพยากรณ์อากาศแล้วใช่ไหมเล่นในเมืองใช่ไหมแม่
แม่สองสามชุดกูได้ลูก
ในเมืองไหมอ่ะมัม
ไม่บันดินจีบันดินจีบันดินจี
นอกเมืองเหรอ แล้วมีอะไรให้กิน
บ้านคุณดินจีคือน้ำสะดวกไฟสะดวกค่ะ
กูดินจี อันป้ามึกนี่สิกินมีบ่นี่ลูกเอ้ย
บ้านกุดลิ้นจี
แล้ว
แม่นี่เด้อแม่
บ้านกุดลิ้นจีเหรอแม่
ขุดดินจี
อ๋อกุดดินจี กุดดินจี
ขุดดินจี
ปาด
น้ำสะดวกไฟสบาย
จนได้กุดดินจี โอ้ย
บ้านกุด
แม่เผาไปงานจังไรนี่ อ๋อคนละคน
อันแม่พ่อก็ไปนั่งรถบัสนี่แหละค่ะ
คนละคนเพราะมันขี่ซาเล้ง
อันว่าสิขี่ซาเล้งล่ะเกรงใจว่าซาขึ้น
รูปแล้ว
คิวยักษ์เฮ้อ
แป้ง พัสดุฉันอยู่นะเอาลง
คิวยา 2 วิ
เลิศ ให้คอยไปงมหาบัดนี้
เท่ากันนึกว่ามันนะว่าคิวไว้แล้วจังนอน
งานแข่งเรือบ้านน้องหอย เอาอันนี้ชุดไฟเขาบอกเก็บลงล่างคัน
นี่หวานเอามาใหายสองกล่องจะมา อยู่เรื่องรถ
แม่น้ำพ่อคนหัวตะซักบ่ อ๋อจะแล้วเอาไปตากต่ออีกเอาไปไหนบัดนี้ใส่สอบ
ไม่ซักหรอวันนี้
บ่รู้ แล้วเอาไปยังไงอะแม่
เด็กสบายมันไป
แขวนไปเหรอหรือว่าไงมันจะว่าอาบตี
ทำไมชุดฉันไหม
ซักตั้งแต่จากโมงนี่
ถามไพ่จะมาเลย
เอาขึ้นเลิศแท้ เลิศอ่ะ คิดอยากซักก็ซัก
ไม่เป็นไรหรอกพี่แบงค์ซักที่นี่เพราะว่าฝนตกที่นี่ถ้าไปซักที่นู่นนะฝนตก
ก็เหมือนเต้ยลานั่นแหละคิดอยากเต้ยก็เต้ยคิดอยากลงก็ลง น่ารักน่ารัก
พี่กุ้งว่าให้หนูสั่งเองไงยานฝนตก
ยืนงงๆแบบ
เรื่องของหล่อน
เต้ยลาแบบนี้ต้องใช้แต่ว่าเรื่องของหล่อน จบว่าจบกันแล้วแต่ ขออนุญาตดับเสียง
ไม่ใช่
งานแข่งเรือบ้านน้องหอย
ไปพูดเลยบอก
ไปเลยจ้า
เอาสาดไปฝั่งโน้นไฟอยู่นะ
โกสระดองเลย
ของเราอยู่พี่ไหม
อยู่ใส่กับมือนี้
ไปก็เอาศาสตร์ไปนั่งร่างหนาอยู่วัดพุ่นอาบน้ำอยู่วัดพุ่นมาแล้วเดียว
พบกันที่ หนองบัวลำพู
ไปเอาของคือรถก่อนค่ะคุณหญิง
น้องบัว คน น้องบัวลำพูเบิ่งดูตัวน้อง ให้นั่งมองนั่งหา
วาง ละเอาถุงขึ้นรถ เพื่อรถเขาจะไป
นี่พวกเก็บก่อนเกือบแผล
สิมาเด บับบับ นะครับผมโอ้ยอีก3 นาที
สินแม่ได้นี่
ฮะ
สินแม่ได้นี่
หลายตัว
เดี๋ยวไปซักกับแม่พี่วันเดียว
เราก็จะเดินทางต่อนะครับผมจังหวัดหนองบัวลำพูบ้านกุดดินจีนะครับผมเมืองแรง
เรียกจะถามพี่
จากอำเภออย่างอำเภอกุดดินจีคือกัน
ไม่รู้แล้วมาเดี๋ยวเบิ่งสคริปต์
บอก
ตารางงานอยู่
ไป
เขาจะว่ามันเป็น signature อัน รอบแขน21แหม่บอม เขาจะว่าอันถามว่ารอบแขน21นี่วัดเป็นนิ้วหรือว่าวัดเป็นศอก
ฮะไม่
เบิ่งเลขผิด
วัดไปคืบ
รอบ
วัดไปคืบอะไรเนี่ยแม่
ยังก่อ
คืบนอนน่ะ
บอ วัดได้12แมันบอแล้วเบิ่งเลขลงจากเทิงๆไงมันก็เลยเป็น21
แล้วหลักฐานที่ฉันทายลงมันก็น่าจะ21อยู่ดิ
ใจร้ายมาก
มันเป็นแหนมตุ้มหรือเปล่า
ใจร้าย สาธุเด้อขอให้แม่
อีเปียมาคืออีหยังเกาะ
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด นักไปก็ได้ มีแต่คนทวง
ก็แล้วแต่
เห็นบอกษัตริย์กับคนบ่ทวงดอก
ท่วงท่วงกระซังบ่มีไผหนักซ้ำ
มีคนเดียวแหละที่ตัดรัดแขนมาได้ครึ่งแขนน่ะ นอกนั้นเขาก็ตัดหุ้มแขนกันหมด ไม่มีใครทำแล้วนี่ไม่เหมือนใครด้วย
ไม่ทำมาแล้วทำมาแล้ว
บ่มี
ทำให้อีโจมาแล้ว
เบิ่งยาง
ทำให้โจโจ้มาแล้ว
จะว่าหัน ยางตึงจะว่าหันใจบ่อิ่ม ใครก่อนนะโจโจ้
โจโจ้ อยากได้แบบนี้อ่ะ
<laughs>
ไอ้เขาก็แบบทุกอย่างทุกอย่างสวยหมดนะ
ร้านเฮ็ดชุดกับประหยัดผ้าโพดกับบ่เบิ่งว่านางเอกเพิ่นแขนใหญ่
ให้เขาวัดแขนไปเด้
โอ
แต่ว่าตัด้มาบ่เต็มแขนเท่าเอา
ยตัดรัดกล้ามมาครึ่งครึ่งกล้ามสิรัดจังไดบัดนี้เห็นแต่ยางรัดติ้ว แม่ ไปนะ
บ๊ายบายครับ
อกหัก
เจอกันบาย
อกหักอะ อกหักอะแม่อกหัก
อกหักเบิดปี
เอา
อกหัก3 ปีต่อคน
แม่ เดี๋ยวมันขายไม่ออกนะแม่
ฮะ
อย่าขายไม่ออกอย่าแชร์สิ
เออมันเน่าอยู่หันละมันแห้ง
ไม่ได้
อยู่หัน
เดี๋ยวเทาแล้วนี่โครงการหน้าเข่ง
เอาอีกแล้วเนี่ยทำเนี่ย
โอ้ยมันสิมีขอนแก่นอีกว่าละแม่ ไปแล้วนะครับผมวันนี้เจอกันที่หนองบัวลำพูนะครับผมสำหรับผู้ใดอกหักกับพากันเขามาเบิ่งคลิปเลยนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับผมรวมทั้งผมด้วยนะครับผม เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ อะไรก็จะเป็นรถที่สอกกุ้งเพิ่นประจำอยู่นะครับผม ก็เราจะ อันนี้ก็คือหน้าลานหน้าเวทีนะครับ งานแข่งเรือบ้านน้องหอย อันนี้ก็คืออ่างเปาลำเพลิน Official นะครับผม
เพลงนี้ก็เลยติดปากเนาะงานแข่งเรือมาทั้งหอยเนาะ
แมน
เขาเอามาเตยจนดังเนาะเพลงแต่สมัยไหนแล้ว อุ้ยอุ้มยัง
น้ำโชค
พี่ต้นวิ นำอะไรนะ
น้ำโชค
ผิดนำอะไรนะ
น้ำโชค
อันนี้น้ำยังนี่น้ำยัง
ออกเสียงใหม่สอนดิสอนก่อนสอนชื่อ
น้ำยัง น้ำโชค
ต้องพูดอย่างนี้นะ จะมาพูดแบบธรรมดาไม่ได้นะเราเป็นทันใหม่แล้วช่วงนี้คือแบบ เราต้องตามเทรนนำอะไรนะอีกที
น้ำโชค นู่นสเตฟาน
<laughs> สเตย์อะไรนะ
สเตฟาน หนาวว่าคือจัง
ปาดวันนี้แม่คือหมานเท
คือมาละ
เออ
ใจเลิง
แบบ ฮะ
ใจเลิง
เป็น feel นั้นเหรอ มีเป็นมึงแต่งหน้าตั้งแต่อันเพลงแรกตีบีด
พอบีเข้าไป
แม่กะหมานโพด
ใจเรื่องหรือกอแก้วดี
ไปอันนี้ก่อนแม่พาไปนี่หน่อยบึงแก่นนคร
ๆนะ
อีกแล้ว นะครับผมสำหรับ
บึงหนองโพนแล้วแม่
คลิปนี้ก็ฝากไว้สำเนียงนะครับผมทุกคนก็ ฝากด้วยนะครับผมวันนี้ที่หนองบัวลำพูนะครับบ้านกุดดินจีนะครับผม
อีกดว่ารับข่อยติ
ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย
มัน ลื่นนั่นแหละเป่า